ไปยัง ขอเวลาสักไม่เกินไม่ถึง5นาทีประมาณนั้น สวัสดีครับวันนี้ก็มาตรวจคนไข้นะครับอันนี้เคสนี้ผ่าเมื่อวานตอนเย็นครับผ่าเสร็จเมื่อวานแล้วก็ นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งแล้วก็มาวันนี้มาตรวจก่อนกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับเมื่อวานผ่าเสร็จตอนเย็นๆนะครับตื่นมาหิวไหมครับก่อนผ่าหิวมากไหม
ตื่นมาไม่หิวไม่มากค่ะแต่หิวน้ำมากกว่า
หิวน้ำมากกว่านะทานข้าวได้ดีไหมคะตอนตื่นมาแล้ว
ทานได้ค่ะ
ทานได้อยู่เนาะ
ทานได้เยอะเลยค่ะ
ทานได้เยอะเลยใช่ไหมคะหิวเนาะ
ค่ะ
ทานเสร็จแล้วก็น่าจะเพลียหลับ
ใช่ค่ะตอนทานนี่ยังมึนยาอยู่เลยทานเสร็จหลับเลย
ใช่ไหม เอาทานเสร็จแล้วก็หลับเลยเหรอคะโอเคเมื่อวานนอนยังไงคะนอนท่านี้กึ่งนั่งกึ่งนอนหรือนอน
ไม่ค่ะถึงกลับนอนนอนนอน
หงาย
นอนหงายเลย
นอนหงายนอนได้ใช่ไหมคะ
นอนได้ค่ะ
นอนหงายก็นอนได้นะไม่จำเป็นต้องนั่งหลับนะคะแล้วก็ปวดมากไหมคะ
มันตึงๆแต่ไม่ได้ปวดแบบปวดอย่างเงี้ยค่ะตรงแผลก็ไม่รู้สึกเจ็บค่ะ
ค่ะ อ่า
แต่ก็คือมันตึงตอนออกมา ใหม่ๆเนี่ยคือปวดนิดๆอะค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าช่วงนี้ตอนนี้นี่คือไม่มีอาการอะไรเลย
โอเคก็ขยับแขนได้เนาะขยับแขนได้นะคะเมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนบรา
ได้ค่ะ
ยังไม่ได้ลองอาบน้ำเนาะ
ยังค่ะ
ยังค่ะอันนี้อาจจะกลับไปลองอาบน้ำที่บ้านนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะแต่อาบได้ตามปกติเลยค่ะเราฟอกสบู่ตามตัวได้นะ แต่ไม่จำเป็นต้องฟอกพลาสเตอร์ฟอกพลาสเตอร์ฟอกบ่อยๆแล้วเดี๋ยวมันหลุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ พลาสเตอร์กันน้ำแนะนำให้ทิ้งไว้7วันเลยค่ะ
ค่ะ
จ้ะ7วันเลยค่ะก็ทิ้งไว้7วันแล้วค่อยแกะออกเองอย่างเราอยู่ไกลเงี้ยก็อาจจะ แกะออกเองดีกว่าเนาะไม่คุ้มที่จะขับรถมากรุงเทพอีกทีแล้วค่อยมาแกะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คนไข้อยู่ ห่างไป7ชั่วโมงจากกรุงเทพเดี๋ยววันนี้ขับรถกลับนะ
ใช่ค่ะ
นั่งรถได้สบายค่ะก็คือกระแทกกระแทกรถสะเทือนเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะเป็นเรื่องปกติ
ก็คือตอนออกมานี่คือลุกเข้าห้องน้ำอะไรเองได้หมดเลย
เข้าห้องน้ำเองได้ใช่ไหมคะ
เข้าห้องน้ำเองได้ เข้าพร้อมกับเสาน้ำเกลือ
เข้าไปสารมันคืออ๋อ อย่าลืมให้คุณพยาบาลเขาช่วยด้วยนะตอนแรก
ตอนแรกๆมันก็จะมึนๆแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบเดินไม่ได้ค่ะเพราะว่ามัน
ค่ะ แต่ขยับแขนได้
ได้หมดเลย
นะ จะขับรถกลับเองเลยป่ะคะ
ไม่ไม่เข้าค่ะ
ไม่เอาเนาะ แต่ขยับแขนนี้ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บนะคะอันนี้ขนาดใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อนะคะจริงๆใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อก็ขยับแขนอาจจะเจ็บบ้าง
เมื่อเช้ายังปวดๆอยู่นิดๆนะคะแต่พอสายๆมานี่ไม่มีอาการเลย
ใช่ค่ะมันต้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะคนไข้กลับไปนะคะมียาแก้อักเสบแก้ปวดนะคะ ยาแก้ปวดทานได้นะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยคนไข้บางคน ผมว่ามีจำนวนเยอะพอสมควรเลยครับที่ให้ยาแก้ปวดไปแล้วไม่ยอมทานยาแก้ปวดทายของเราเนี่ยเป็นยาแก้ปวดแบบที่มันดีนะครับไม่กัดกระเพาะแล้วก็ เราลองฉีดมาแล้วตอนที่อยู่ในห้องผ่าตัดเพราะฉะนั้นไม่แพ้แน่นอนนะครับงั้นกลับไปทานได้เลยแล้วมันออกฤทธิ์ยาววันละ1เม็ด แต่การที่ยาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์กินวันละ1เม็ดเนี่ยข้อเสียของมันคือมันออกฤทธิ์ช้า ถ้ารอปวดแล้วค่อยกินเนี่ยมันจะไม่ได้ผลค่ะ
ค่ะ
ต้องกินตลอดเลยเช่นวันละเม็ดวันละเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือพาราผมแนะนำว่าวันแรกๆตอนกลับไปเนี่ยค่ะกินเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะ สัก2-3 วันหลังจากนั้นค่อยกินเวลาปวดเนาะ ส่วนยาทาแผลเป็นที่ให้ไปเนี่ยก็แกะพลาสเตอร์ก่อนนะคะ
ค่ะ
7 วันค่อยทายาแผลเป็นนะคะใช่ค่ะ ก็กลับไปก็ดำเนินชีวิตตามปกติทำงานบ้าน ทำอาหารอยู่หน้าเตาร้อนๆได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะคะกาแฟกินได้นะ กินได้ทุกอย่างอะน้ำพริกซีอิ๊วน้ำปลากินได้หมดห้ามกินแค่หอยดิบปลาดิบ
ค่ะ
อาหารที่มันดูเสี่ยงท้องเสียค่ะกุ้งเต้น ลาบลู่อะไรเงี้ยนะคะทานป่ะคะ
ทานอยู่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะงด
งดก่อนเนาะ
ค่ะเพราะเป็นคนเหนือ
คนเหนือต้องกินทานได้อยู่แล้ว <laughs> ก็งดก่อนค่ะเนาะ
<laughs> ก็เรียก ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อะไรกันอีกอย่างก็อย่าเพิ่งไปขูดหินปูนหรือเปลี่ยนเหล็กดัดฟันอะไรตอนนี้มากเลยนะคะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆมันน้อยมากค่ะที่เชื้อโรคมันกระจายในกระแสเลือดแล้วมีปัญหาได้อะไรเงี้ยนะคะสักเดือนหนึ่งค่ะเดือนแรกสำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
แล้วก็ อะไรอีก
<laughs>
ถามคนไข้ดีกว่า
ถามคนไข้ถามว่าอะไรคะ
เป็นยังไงบ้างคะแบบก่อนตัดสินใจมาเสริมหน้าอก รีวิวมานานไหมคะก่อน
ดูรีวิวมานานค่ะดูเพราะว่าหนูก็ดูหลายๆหลายๆคลินิกอยู่เหมือนกันแต่พอมาเจอคุณหมอมาเจอทางวันใหม่เนี่ยค่ะหนูก็ดูรีวิวมาตลอดตอนแรกแต่ละคลินิกเอาจริงๆว่ามันก็ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแต่พอดีว่า หนูอะก็ อยากมาทำกับคุณหมอก็เลยศึกษาดูมาเรื่อยๆจนแบบตัดสินใจมาเลยค่ะพอดีเข้ามาธุระกรุงเทพด้วย
อืม
เลยเขาไอ้ถามที่แอดมิน ที่ว่าทักเข้าไปทางในเพจนะคะ แกก็ให้รายละเอียดมาหนูก็เลย ตัดสินใจมาพร้อมกับมาทำธุระทีเดียวเลย แล้วอ่ะคือหนูชอบตรงที่ว่า เข้าคลินิกเข้าโรงพยาบาลผ่าแล้วก็อีกวันกลับบ้านได้เลย ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเจ็บมากไหมหรืออะไรไหมแต่ดูจากประสบการณ์รีวิวที่เขารีวิวให้อะค่ะ มันถ้าจะทุกคนก็คือไม่มีอาการเจ็บเลยสบายชิวๆกันหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอผ่าเองจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมคะ
เป็นค่ะก็คือ หนูก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรนะเฉยๆแต่ก็มีแอบมีกลัวนิดๆแต่พอออกห้องผ่ามาคือแบบ มันไม่ได้เจ็บตรงที่แบบเขาบอกว่าเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมันแค่ปวดปวดตึงๆแต่ไม่ถึงกับเจ็บเป็นแผลบวมเพราะหนูอะเคยผ่าคลอดด้วยอัน
สิบล้อทับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
นั้นคือเจ็บกว่าเยอะมาก
ผ่าข้อเจ็บกว่าเยอะค่ะ
ผ่าข้อเจ็บกว่า
ผมชอบบอกคนไข้ว่าผ่าข้อ10คะแนนนะอันนี้ประมาณ2-3คะแนนค่ะ
ค่ะ
น้อยกว่ากันเยอะค่ะแล้วก็มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมันจะปวดมากขึ้นกรณีเดียวคือคนไข้บางคนเนี่ยเห็น2-3วันแรกไม่ปวดหลังจากนั้นก็ทำนู่นทำนี่ตามปกติซึ่งมันจริงๆก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเนาะ
ค่ะ
จะแบบไปยกของหรือ แต่ถ้าทำทั่วๆไปไม่นานมากได้นะ อย่างเราอยู่นู้นนะเราอยากขับรถก็ขับได้นะคะ ขับสองมือนะ อย่าเอาแบบบางคนถนัดมือเดียวขับมือเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันจะเมื่อยปวดค่ะนะขับสองมือค่อยๆขับ โอเคอยู่ค่ะนะแต่ถ้ารถตรงพวงมาลัยไม่หนักนะสมัยนี้ไม่มีหนักๆแล้วมั้ง แล้วก็ อย่างอื่นไม่มีอะไรการปฏิบัติตัวอย่างแอลกอฮอล์ก็งด2 อาทิตย์นะแผลไม่ต้องทำเลยนะคะแผลเราปิดไว้จากห้องผ่าตัดเนี่ยสะอาดที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูมีหน้าที่แกะพลาสเตอร์อย่างเดียวนะแล้วก็ทำใจแค่ว่า3 เดือนแรกแผลมันจะนูนๆหน่อยเนาะเพราะมันเย็บเป็นไหมละลายข้างในนะ
ค่ะ
เดี๋ยว3 เดือนเราลืมๆไปเดี๋ยวมันจะเรียบไปเรื่อยๆเรียบไปเรื่อยๆค่ะทรงหน้าอกก็3 เดือน6 เดือนจะเข้าที่ค่ะ
ค่ะ
ใส่บราไว้ตลอดยกเว้นตอนอาบน้ำค่อยถอดแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
มันทรงมันจะค่อยๆเข้าที่มันจะคล้อยลงมาดูชิดขึ้นนะคะแล้วแผลมันจะสวยค่ะทิ้งไว้นานๆนะมันช่วยประคองทำให้แผลไม่ตึงพอแผลไม่ตึงมันก็จะสวยค่ะแผลก็จะสวยค่ะ แผลที่เมื่อวานถ่ายไปในห้องผ่าตัดประมาณไม่ถึง3 เซนติเมตรค่ะสองข้างนะก็สวยอยู่ค่ะแล้วก็อันนี้ขนาดใส่ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะเกือบเกือบ400ก็ แต่คนไข้ผิวก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำแผลที่มันไม่ใหญ่มากได้ นะครับ ซิลิโคนก็เป็นเมนเตอร์รุ่น Exagel นะครับเป็นรุ่นที่ผลิตในเนเธอร์แลนด์และมีการรับประกันที่ดีค่ะ ไม่ต้องห่วง กล่องก็ไม่ต้องเอาตอนมาตรวจไม่ต้องเอากล่องมานะคะเก็บแค่ใบแล้วใบมันจะมีการ์ดให้อะค่ะแค่นั้นพอแล้วค่ะกล่องก็เก็บไว้ดูสักพักหนึ่งจะทิ้งก็ทิ้งได้การ์ดก็แนะนำว่าถ่ายรูปไว้เพราะว่าบางอย่างมันรับประกันเป็น10
ค่ะ ค่ะได้แล้ว
10 ปีมันคงหายได้ค่ะการ์ด นะ
ก่อนไปฝากอะไรนิดนึงไหมคะถึงคนที่ดูอยู่แบบกำลังตัดสินใจจะทำ
ก็คือใครที่ตัดสินใจที่จะทำนะคะก็แนะนำคลินิกนี้ได้เลยค่ะคุณหมอแกดีมากแล้วก็คือแบบดูแลคนไข้ได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็ ที่ดีที่สุดคือไม่เจ็บเลยไม่เจ็บแผลเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ปวดเลยกลับบ้านได้เลยแบบชิลมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมาก
เท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ให้ดูวิวโรงพยาบาลหน่อย <laughs> โรงพยาบาลโอเคนะสวยนะ
หนูเพิ่งจะเปิดเห็นดอกไม้
โรงพยาบาลสวยอยู่นะ
รีวิวดอกไม้ให้ด้วยค่ะ